สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันพุธที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ วันนี้ขึ้น สี่ ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรงค่ะ
หกนาฬิกาครับตื่นมาพบกันเหมือนเช่นเคยกับเรื่องเล่าเช้านี้นะครับวันนี้ก็วันพุธแล้ว
ค่ะ
ลุ้นกันอีกทีนะฮะว่าเย็นวันนี้ฟ้าฝนจะตกหนักขนาดไหนอย่างไรหลังจากที่เมื่อวานนี้ ก็เป็นที่รับทราบกัน
ค่ะ มาตามนัดทุกวันเลย
นะฮะแล้วก็ฟังเหตุฟังผลไปแล้วจากกรมอุตุเมื่อวานนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มก่อตัวเป็น ละอองน้ำตั้งแต่เช้า
ค่ะ
แล้วพอเวลาบ่ายแก่ๆก็พอดีเลยเป็นเม็ดฝน
ได้เป็นเม็ด
นี่เป็นเหตุผลนะฮะไม่ใช่เรื่องเทวดาแต่ประการใด วิทยาศาสตร์แท้ๆวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับลุ้นระทึกกันต่อไปครับสำหรับคนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาว่ากันเพราะ เราจะไปเริ่มต้นที่โรงพยาบาลศิริราชกันก่อน
ค่ะ ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้มีตัวแทนองค์กรมีสมาคม มีชมรมสถาบันการศึกษา รวมไปถึงประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้แล้วก็สิ่งของต่างๆ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ขณะที่น้ำพระทัยจากพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชทานให้กับประชาชนโดยเฉพาะที่จังหวัดสุโขทัยในเขตอำเภอสวรรคโลกอีกอำเภอหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ จัดหน่วยเคลื่อนที่ออกไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ทางคุณประสงค์พิทูลกิจจาเลขาธิการและคณะก็เดินทางไปลงพื้นที่ทั้งที่อำเภอศรีสำโรง แล้วก็อำเภอสวรรคโลกด้วยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเมื่อวานที่ผ่านมาน้ำท่วมขังในกรุงเทพมหานครสัก
ค่ะ อืม
สองถึงสาม ชั่วโมง
ค่ะ
ในถนนสายหลัก แต่ว่าสายรองเนี่ยก็ยังไม่รู้ละครับท่านผู้ชมฮะว่าใช้เวลาเท่าไหร่อย่างไร สายรองนี่ก็รวมถึงชุมชนหมู่บ้าน
อืม
เป็นต้นว่าแถวหมู่บ้านเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ก็มีคนบอกผมเยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ใช้โอกาสนี้แจ้งข่าวบอกกล่าวเข้ามาก็ได้นะครับว่าชุมชนของท่านน้ำลดแล้วหรือไม่ประการใด เมื่อวานนี้สูงขนาดไหนระดับที่มันขึ้นสูงสุดแล้วก็ณเวลานี้หกโมงเศษๆเนี่ยมันคลี่คลายแล้วหรือยัง เผื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาดูรายการอยู่นะฮะเขาจะได้รีบเข้าไปหาทางที่จะกอบกู้ โดยเฉพาะตามชุมชนตามหมู่บ้านอันนี้สำคัญนะครับการท่วมถนนเนี่ยคือการสัญจร
ค่ะ
แต่การท่วมชุมชนหมู่บ้านเนี่ยคือการเดือดร้อนเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าต้องอยู่อาศัยกันในนั้น เช่นเดียวกันนะครับในจังหวัดไหนอย่างไรก็ตามเกิดอะไรขึ้นอย่างไร จัดรายการร่วมกับผมกับน้องไบร์ทซึ่งจุดใหญ่ใจความเนี่ยทั้งเหนือคลี่คลายแต่ยังมีปัญหาบ้าง เป็นต้นว่าที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตาก มีดินสไลด์นะฮะ
ค่ะ
จังหวัดตากก็มีดินถล่มมีรอยแยก
อืม
ทางสุโขทัยค่อยๆคลี่คลายลงมา มันหนักอยู่ตอนนี้ที่บางระกำ พิษณุโลก นะ แต่ว่าที่ยังหนักและเรานำเสนอต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ความจริงตั้งแต่วันก่อนก็คือที่ภาคตะวันออก สระแก้วครับท่านผู้ชมฮะ หลังจากที่ประสบอุทกภัยใหญ่ชนิดที่คนสระแก้วอรัญญประเทศ บอกนะฮะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นน้ำมันจะท่วมแรงเร็วและก็สูงถึงขนาดนี้ ในเขตเทศบาลเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตั้งแต่ช่วงดึกแล้วละครับต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวานนี้ที่ฝนตกอย่างหนัก ทำให้น้ำไหลล้นคลองพรมโหด ทะลักเข้าท่วมตัวอำเภอเมืองตัวเมืองอรัญญประเทศ ถนนทุกสายเนี่ยระดับน้ำเฉลี่ยตั้งแต่ครึ่งเมตรถึงเมตรยี่สิบ บางจุดเนี่ยเมตรครึ่งซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ บ้านเรือนประชาชนหลายพันครอบครัว ก็แปลว่าคนก็ต้องเป็นหลักหมื่นคน ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าจมน้ำทันที แม้แต่หน่วยราชการเป็นต้นว่าโรงพักอรัญญประเทศเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วบ้านพักในอำเภออรัญญประเทศ รวมถึงวัดหลวงอารัญและวัดเกาะ ถูกน้ำท่วมสูงกว่าครึ่งเมตรเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านกันโกลาหลเลยล่ะครับท่านผู้ชมฮะนี่คนสระแก้วบอกว่าเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะฮะ พยายามจะติดตามสถานการณ์ล่าสุดโดยให้นักข่าวออกไปติดตามเมื่อคืนนี้หลังเที่ยงคืน นี่ฮะตอนโกลาหลที่สุดนะฮะตอนหลังเที่ยงคืนออกไปดูอีกทีหนึ่ง ตามจุดต่างๆน้ำยังคงทรงตัวนะครับหลังจากฝนหยุดตกมาหลายชั่วโมง ทรงตัวที่ว่านี้อย่างน้อยคือไม่เพิ่มแต่ก็ยังไม่ลด
ค่ะ
เที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ น้ำป่าที่ไหลหลากเข้ามาเนี่ยจะเหลือเพียงเฉพาะที่ไหลบ่ามาจากด้านตำบลหันทรายและตำบลหนองสัง ส่วนมวลน้ำที่ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ไหลบ่ามาจากอำเภอวัฒนานคร เริ่มลดลง จนเหลือน้อย เพราะฉะนั้นก็จะเหลือน้ำที่มาจากอีกฟากหนึ่งจากสองตำบลที่ว่านี้ และแนวโน้มเนี่ยนะฮะน้ำกำลังไหลเข้าสู่กัมพูชา
ใช่ ถ้าไม่มีฝนลงมาเพิ่มสถานการณ์ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในเร็ววันนี้นะคะ คือต้องรอดูวันนี้อีกทีนึงด้วยเรื่องของน้ำฝนกับเรื่องของมวลน้ำที่อยู่ในสองตำบลก็คือตำบลหนองสังกับตำบลหันทรายเนี่ยค่ะ ว่ายังมีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็ยังเป็นอีกวันหนึ่งนะครับว่า ชาวบ้านซึ่งติดอยู่ในบ้านหรือบางทีกลางวันก็ไม่ออกมาคิดว่าจะลดแต่มันไม่ลดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กลางคืนก็เดือดร้อนแล้วครับ กลางคืนก็เดือดร้อน บางจุดเนี่ยอย่างเช่นที่ตำบลบ้านด่านหมู่สองต้องเอาไม้ไปปักบริเวณที่น้ำแทงถนนขาดเพื่อป้องกันรถตกถนนในยามค่ำคืน ชาวบ้านก็ปรับทุกข์กันบ้าง หน่วยกู้ภัยก็ดีทหารฝ่ายปกครองก็ช่วยกันขนย้ายผู้ประสบภัย เมื่อคืนนี้ไปเสร็จตอนสี่ทุ่มครึ่งกระปกกระเปรี้ยไปตามๆกันเนี่ยนะฮะ ตอนทุ่มครึ่งถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยน้องไบร์ทฮะน้ำจากอำเภอวัฒนานครเนี่ยมันมาละลอกสอง
ใช่ทำให้น้ำในเขตอำเภออรัญญประเทศเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะรถราที่จอดเอาไว้นี่แม้กระทั่งจอดอยู่ในบ้านก็ได้รับความเสียหายคือเจ้าของบ้านเนี่ยไม่คิดว่าน้ำจะท่วมสูงขนาดนี้นะคะตอนประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยน้ำบริเวณหน้าเทศบาลอรัญญประเทศสูงระดับเอวเลย
หน้าเทศบาลถึงเอวนะฮะ
ถึงเอวค่ะเพราะฉะนั้นการทำงานขนย้ายผู้ประสบภัยก็ยากลำบากนะคะแล้วก็ค่ำมืดแล้วด้วยเนี่ยทุกฝ่ายก็ยังพยายามจะใช้ความพยายามกันอย่างเต็มที่ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว
ก็
สานิตนาคสุขศรี
เดินทางมาควบคุมช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็พูดเลยบอกว่าไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยว่าอำเภออรัญญประเทศจะท่วมมากมายขนาดนี้แล้วก็รับปากกับประชาชนว่าจะดูแลอย่างดีที่สุดนะคะ
ช่วงบ่ายนะฮะผมย้อนเวลากลับไปนะครับตชดทหารอสและกู้ภัยระดมเรือท้องแบนและรถหกล้อของทหาร ก็ออกไปอพยพ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงตามหมู่บ้านต่างๆมาเข้าที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งตั้งขึ้นที่สวนกาญจนาภิเษก และก็ทำให้เกิดความโกลาหลพอสมควรนะครับเพราะอพยพผู้อพยพเนี่ยเยอะเหลือเกิน แล้วก็ยังต้องเร่งอพยพแข่งกับเวลาอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
ภาพอย่างนี้เมื่อปีที่แล้วมันกลับมาอีกแล้วแต่ว่ามันไปเกิดที่สระแก้ว
ค่ะ
จังหวัดทางภาคตะวันออก โรงพยาบาลสุรสิงหราชที่อรัญประเทศเอาเต็นท์มาตั้งช่วยเหลือ แพทย์พยาบาลเนี่ยทำงานกันจน เขาเรียกว่าเป็นลมเป็นแล้งไปก็มีนะฮะ
ใช่คือคนไข้เนี่ยล้นโรงพยาบาลจริงๆอะนะคะบางคนก็ประสบอุบัติเหตุขณะขนย้ายสิ่งของถูกตู้หล่นทับบ้างถูกของหนักตกใส่บ้างนะคะ
นี่นะฮะ
ที่มีมากที่สุดก็คือเหยียบกระเบื้องกับเหยียบของที่มันแตกเนี่ยค่ะ
ส่วนที่ตลาดโรงเกลือนะครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะชายแดนไทยกัมพูชาน้ำป่าทะลักมาจากตำบลป่าไร่อำเภออรัญประเทศ
พยาบาลบางคนก็เป็นลมไปเลย ค่ะ
ไหลผ่านพื้นที่ตลาดอินโดจีน ข้ามถนนสีเพนซึ่งเป็นถนนเลียบชายแดนทำให้น้ำเข้าท่วมตลาดโรงเกลือตั้งแต่ตีห้าเมื่อวานนี้อย่างที่เรานำเสนอไปนั่นแหละ จนเก้าโมงเช้าน้ำสูงประมาณสักสามสิบเซนแต่เต็มตลาดเลย พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาขนของหนีน้ำด้วยความโกลาหล นักท่องเที่ยวก็ไม่สามารถเข้าไปจอดรถซื้อสินค้า บางคนตัดสินใจไม่อยากให้เสียเที่ยวเดินลุยน้ำไปเลือกซื้อของก็มีเหมือนกัน ทหารต้องเข้าไปช่วยพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาขนของขึ้นที่สูงและก็อำนวยความสะดวกเนี่ยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงสายๆเนี่ยตลาดการค้าชายแดนที่สำคัญที่สุดของสระแก้วและภูมิภาคก็คือตลาดอบจหรือว่าตลาดโรงเกลือเดิมเนี่ยนะฮะ น้ำป่าที่มันมาจากป่าไร่อาณาประเทศมันผ่านเข้ามา นี่ฮะ โกลาหลเลยครับ ส่วนเทศบาลเมืองอรัญญประเทศใช้รถติดเครื่องขยายเสียงออกประกาศให้ประชาชนในตลาดสดเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ รีบขนของขึ้นที่สูง เพราะน้ำในคลองพรมโหดเนี่ยมันไหลเข้าท่วมพื้นที่ตลาดเป็นบริเวณกว้าง และยังสูงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่เมื่อเช้าวานมันในแนวโน้มสูงขึ้น ประชาชนตั้งแต่เช้ามืดความจริงตื่นขึ้นมาขนของหนีน้ำกันกลางดึกอยู่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ก่อกระสอบทรายช่วยชาวบ้านกันโกลาหลด้วย
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยนะ ย้ายตลาดสดชั่วคราวไปอยู่บนถนนสุวรรณสอนหน้าสถานีสถานีรถไฟ เพราะฉะนั้นตลาดสดเทศบาลเมืองก็กลายเป็นทะเล
คือถนนทุกสายที่จะมุ่งหน้าสู่ตลาดเนี่ยน้ำท่วมสูง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนนะคะ
สระแก้วประกาศเขตภัยพิบัติน้ำฉุกเฉินไปแล้วหกอำเภอนะฮะ
ที่หนักที่สุดคืออำเภออรัญญประเทศค่ะ อืม จากน้ำที่บ่ามาจากอำเภอวัฒนานครนะคะ แล้วก็มาสมทบกับน้ำในตัวอำเภออรัญญประเทศเองด้วยค่ะ
อ้าวอุตรดิตถ์หมอกลงแล้วเหรอฮะ โอ
คุณผู้ช้มบอกอุตรดิตถ์หมอกลงแล้ว
หมอกลงแล้วเหรอฮะ อะไรดินฟ้าอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหน้าเวียนหัว นี่ฮะ เช้านี้ที่เขาคิชฌกูฏฝนทำท่าจะตกระวังนะฮะเขาเตือนตะวันออกนะครับท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมแจ้งมา
ค่ะ
ปราจีนบุรีครับท่านผู้ชมฮะก็ต่อเนื่องไปเนี่ยนะฮะศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลฝากมาบอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง สาเหตุจากฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำปราจีนบุรี เตือนประชาชนคนปราจีนบุรีเตรียมรับมือน้ำล้นตลิ่งในช่วงวันถึงสองวันนี้คือตั้งแต่เมื่อวานและวันนี้ วันนี้มีแน่ฮะล้นตลิ่ง ฝนตกหนักพื้นที่ตอนบนของคลองพระสะทึงจังหวัดสระแก้ววัดปริมาณสูงสุดเห็นตัวเลขก็จะตกเก้าอี้ นะตีสามเนี่ยนะฮะตัวเลขเท่าไหร่รู้ไหมฮะ ห้าร้อยสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
สูงมาก
ทำให้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำของสระแก้วก่อนน้ำทั้งหมดไหลลงสู่แม่น้ำปราจีนบุรีในเขตอำเภอกบินบุรี ท่วมถนนเทศบาลหนึ่งบริเวณชุมชนตลาดเก่ากบินบุรีกบินบุรีสูงประมาณห้าสิบเซน แนวโน้มยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะลงสู่ตอนล่างเข้าสู่เขตอำเภอเมืองปราจีนบุรีสถานีต่อไป
อืม
วันนี้แหละฮะอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ ก็แจ้งเตือนประชาชนกันนะคะให้เตรียมรับมือ
ตะวันออกเนี่ยนะเมื่อวานนี้ฝนตกหนักถล่มที่เกาะจันทร์พนัสนิคมท่วมไปแล้วชลบุรีกว่าร้อยหลังคาเรือนน้องไร้
บริเวณถนนสายเกาะจันทร์สะพานข้ามคลองหลวงหมู่ที่หนึ่งที่ตำบลเกาะจันทร์เนี่ยค่ะน้ำป่าจากเขาบ่อทองเขานางนมไหลลงมาสะพานนี่ต้านทานแรงดันน้ำไม่ไหวนะคะแรงดันน้ำกัดเซาะใต้ดินใต้สะพานเนี่ยแล้วก็พื้นถนนได้รับความเสียหายค่ะก็ต้องเอาท่อนไม้มาตอกริมถนนแล้วก็ตอกที่บริเวณสะพานด้วยป้องกันน้ำกัดเซาะนะคะนอกจากนี้ยังมีน้ำที่ไหลจากอำเภอเกาะจันทร์ไหลเข้าสู่อำเภอพนัสนิคมตำบลนาเริกร้อยกว่าหลังคาเรือนที่ได้รับผลกระทบนะคะน้ำท่วมเกือบเกือบเมตรหนึ่งอะ
อืมนี่แหละฮะ และแน่นอนครับท่านผู้ชมฮะกรุงเทพมหานครเนี่ยที่บอกไปว่าเมื่อวานนี้รวมถึงปริมณฑลนะฮะ สักบ่ายสามโมงโดยประมาณ
ค่ะ
ฝนหาใหญ่เลยต้องเรียกว่าอย่างนั้น
ใช่
ไม่ได้ใช้คำหยาบนะฮะหาใหญ่จริงๆช่วงเย็นไปโดนตอนเหนือนะฮะแถวปทุมธานี อันนั้นก็หาใหญ่ รังสิตเละเลย
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปเอาเลยน้องไบรท์ฮะท่านผู้ชมร่วมกันจัดรายการกับผมนะครับโดยเฉพาะถนนจุดไหนชุมชนไหน
ค่ะ
ใช้ประโยชน์จากเรื่องเล่าเช้านี้เหมือนกับเมื่อปีที่แล้วเพราะเราเชื่อว่าทางการเจ้าหน้าที่เขามักจะดูรายการ
ค่ะ
เขาจะดูข้อความของท่านว่า วันที่ฝนตกหนักเมื่อวานนี้หาใหญ่ๆเนี่ยมันท่วมสูงสุดสักขนาดไหน
อืม
ใช้เวลานานไปไหม
ค่ะ
ล่าสุดคลี่คลายหรือยัง
อ่า
นะ คือถ้าไปถามกทมเนี่ยท่านจะบอกว่าฝนมันตกหนักเกินกว่าหกสิบมิลลิเมตร
เพราะฉะนั้นระบายไม่ทัน
แต่ถ้าไปถามกบอ กบอนี่ฝั่งรัฐบาลที่ตั้งขึ้นมา เขาจะบอกว่าเป็นเพราะท่อระบายน้ำกทมมันอุดตัน
อืม
นะฮะ เราคนกลางเราก็ฟัง เช่นเดียวกับจังหวัดต่างๆนะฮะแจ้งข่าวบอกกล่าวเรามีเสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ดอท คอม เป็นเสื้อยืด สีดำทองอย่างนี้นะฮะตั้งแต่หกโมงสิบสี่นาทีไปจนถึงเจ็ดโมงสิบสี่นาที
ค่ะ ให้คุณผู้ชม สิบ ท่านด้วยกันนะคะ วงเล็บคำว่าแฟนข่าวเข้ามาด้วยค่ะ
ไม่อยากได้จริงๆนะฮะ เขาเรียกว่าพิกัดที่ชัดเจน
ค่ะ
หมู่บ้านเศรษฐกิจโอ้โหมันใหญ่เหลือเกินท่านช่วยบอกพิกัดหน่อยว่ามันโซนไหน
เออ มีปัญหาอะไรบ้างอย่างเงี้ย
นะฮะ
ค่ะ
อย่างเมื่อปีที่แล้วมหาอุทกภัยไปต้องสามทีชาวบ้านบอกไม่ไปสักทีหมู่บ้านเศรษฐกิจ คือมันกว้างเหลือเกินเนี่ย
ซอยมันเยอะมาก
โอ้โห
ค่ะ
นั่นแหละฮะ กบินบุรีเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากอีกแล้วฮะน้ำท่วมสูงกว่าเดิมนะครับอุเม
น้ำขึ้นสูงกว่าเดิม
เอา ท่านผู้ชมครับประมวลให้ทราบกันแล้วกันนะฮะเมื่อวานนี้มีหลายเหตุการณ์ซ้ำซ้อนกันขึ้นมาซึ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งวิกฤต อันหนึ่งก็คือต้นไม้ล้มทับเสาไฟที่เทเวศ
ค่ะ
ต้นเบลเลอร์เลยนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
เขตพระนครนะฮะหลังจากฝนตกหนักต้นไม้และก็เสาไฟฟ้าถูกพายุลมแรง พัดกระหน่ำหักโค่นไปจำนวนมาก
อย่างเช่นที่หน้าธนาคารแห่งประเทศไทยถนนเทเวศนี่แหละค่ะ โอ้โห บริเวณป้ายรถประจำทางห่างจากประตูทาง